ทั่วโลกกดดันเซเลนสกี้สองทางลงจากสงครามสวยๆไม่ทำชาติอื่นเดือดร้อนค่ะ หลังจากที่สหภาพยุโรปประกาศยอมรับสถานะการเป็นผู้สมัครสมาชิกของยูเครนแล้ว ก็นับเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของยูเครน โดยเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู มีมติยอมรับสถานะผู้สมัครสมาชิกของยูเครน ก็นับเป็นก้าวสำคัญสู่การเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของยูเครนซึ่งก็แสดงความจำนงขอเข้าร่วมมานานกว่า สี่ เดือน นับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเริ่มต้นขึ้น ประธานาธิบดียูเครนค่ะ วโลดิมีร์ เซเลนสกี้กล่าวว่า เขาขอแสดงความนับถือต่อการตัดสินใจของสภายุโรปโดยบอกว่า นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษและประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปและยูเครน มันคือชัยชนะ เรารอมา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งหมายถึงระยะเวลาของสงคราม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และเวลาหลายทศวรรษ นับตั้งแต่ยูเครนเป็นเอกราช หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต และตอนนี้เราจะเอาชนะศัตรู ขณะที่ยูเครนได้เข้าเป็นสมาชิกของ อี ยู แต่นั่นค่ะก็ไม่ได้ช่วยให้การสูญเสียของยูเครนยุติลง โดยยูเครนค่ะยังคงขาดแคลนกำลังพล กำลังอาวุธและความช่วยเหลือที่นานาชาติหยิบยื่นให้ แต่ดูเหมือนว่าค่ะยูเครนจะปล่อยมาหลุดมือทุกครั้งหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าอีกไม่นานรัสเซียจะยึดดินแดนยูเครนได้ทั้งหมด และถึงเวลานั้นชะตาของยูเครนจะตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน ล่าสุดค่ะในเพจ Facebook ของ Around the World World รอบโลกสงคราม ได้รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ทางเลือกอย่างมีประสิทธิผลของเซเลนสกี้ คือหาสันติภาพกับมอสโก และเปิดเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป หรือดำเนินการตามคำสั่งของสหรัฐในการทำสงครามยืดเยื้อที่ไร้จุดหมาย เมื่อยูเครนไม่มีกำลังหรือวิธีการในการยึดครองดินแดนที่สูญหายไป ในทางกลับกันค่ะ วิธีนี้เป็นเพียงการยืดความทุกข์ทรมานและการทำลายล้างในประเทศ ซึ่งคาดว่านี่จะเป็นทางเลือกของยูเครนที่พอจะทำให้สงครามยุติลง และโลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำจะเลือกเดินทางไหน แต่ถึงอย่างไรก็ตามเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์ในวงของรัฐบาลไบเดนแล้วว่าจะไม่สนับสนุนยูเครนต่อ เนื่องจากอาวุธที่ให้ไปกี่ล็อตก็ถูกทำลายหมด และก็ไม่มีวี่แววที่จะชนะรัสเซียได้เลยด้วยซ้ำค่ะ
กล่องสุ่มถั่วทิศทางไทยฉลองครบรอบหนึ่งปีช็อปสิ
นี่คือกล่องสุ่มค่ะ
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
มีทั้งหมด
สามสิบ กล่อง
สามสิบกล่องใครโชคดีได้รับกล่องพรีเมียมมูลค่า
คืนกำไรไปเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบหก บาท
เก้าร้อยห้าสิบหกแต่ซื้อเพียงเจ็ดเก้าเก้า
ใช่แล้ว
อ่าใครโชคดีน้อยหน่อย
ก็ยังคืนกำไรอยู่ดีค่ะ
แปดร้อยห้าสิบสี่บาท
ค่ะ
ห้าสิบห้าบาทหกเปอร์เซ็นต์
อ่ะ หกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะแล้วเขาสุ่มอะไร
ถั่วต่างๆค่ะ อาหารที่เราทำนี่แหละใช่ค่ะสารพัดถั่วค่ะ
สารพัดถั่ว สารพัดถั่ว มีอะไรบ้างเอ่ย
แมคคาเดเมียเกรด เอ ค่ะ ห้าร้อย กรัม แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเผาโบราณค่ะ สามร้อย กรัม
พิสตาชิโอสองร้อยห้าสิบอัลมอนด์อบเกลือสองร้อยห้าสิบมีอีกสารพัดคละกันอยู่ในนี้แหละ
อ่า ใช่ สารพัดถั่วค่ะ มูลค่าถึง เก้าร้อยห้าสิบหก บาท
สำหรับพรีเมียมนะมีหกกล่องเท่านั้นที่เป็นพรีเมียมกี่วัน
อืม สามวันเท่านั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ